นะครับเวลา 4 โมงเย็นนะครับโดยประมาณ นะครับทางวัด จะมีพิธีการ อัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากสระ นะครับเพื่อจะมาทำพิธี นะครับ ในวันพรุ่งนี้ นะครับคือเทศมหาชาติของวัดเรา ทดสอบนะทางผู้ผ่านไปเที่ยวน้ำตกวังเนนนะครับหรือว่าไปกราบพระนอนนะครับผ่านหมู่บ้านเราแล้วก็ขอเรียนเชิญที่นะครับเทศมหาชาติของวัดเรา นะครับซึ่งเป็นประเพณี นะครับในแต่ละปี ท่านพระครูสิริภัทรประยุทธ์นะครับ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าวาดวัดสว่างบุรพารามของเรานะครับก็จะจัดพิธี เทศมหาชาติเป็นประจำปีนะครับเพื่อ บำรุงนะครับ พระพุทธศาสนา นะครับให้คงอยู่นะครับคู่กับ บ้านเมืองของเรา เพราะฉะนั้นขอเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอให้เตรียมกันออกมา ตอนนี้ นะครับก็ เกือบจะบ่าย 3 โมงแล้ว พิธีการขั้นตอนต่างๆทางเจ้าหน้าที่ ก็จัดไว้พร้อมแล้วก็เหลือเวลานะครับที่จะทำพิธีการอัญเชิญพระอุปคุตนะครับเวลา 4 โมงเย็น ก็ขอเรียนเชิญไปยังพ่อแม่พี่น้องถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับก็ขอเชิญที่ลานธรรมนะครับที่ลานธรรมที่วัดสว่างบูรพารามของเรานะครับตอนนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องเริ่มทยอยมานะครับ นำสิ่งของนะครับมาประดับประดา นะครับป่าหิมพานต์ของเรา ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยผลไม้หลายหลากชนิดนะครับขนมนะครับ แล้วก็ จะมีทั้ง พวกประดับต่างๆจะเป็นกระดาษนะครับหรือต้นกล้วยต้นอ้อย นะครับ ส้มโอ แตงโมฟักแฟงแตงไทยนะครับ มะม่วงส้ม นะครับตอนนี้เต็มเกือบเต็มแล้วครับเกือบเต็มป่าหิมพานต์ณลานธรรมของวัดของเรา นะครับผู้ใดที่ยังไม่ได้นำสิ่งของมา ประดับประดา ป่าหิมพานต์ณลานธรรมก็ยังทันนะครับยังทันเชิญเลยครับเชิญนะครับนำมานะครับช่วยกัน ประดับประดาให้สวยสดงดงาม ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นที่อัญเชิญพระอุปคุตนะครับแล้วก็พระประธานนะครับที่หน้าปรำพิธีก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่ 1หมู่ 2หมู่ 9หมู่ 18หมู่ 13อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมีจิตศรัทธา จะร่วมเป็นเจ้าภาพกองพระป่าเชิญนะครับเชิญเลยนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เดี๋ยวต้องรอ นะครับอีก